สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู การเตรียมตัวการที่จะไปแข่ง ipsc L3 นะครับ Division ลูกโม่นะครับ ก็เราจะเตรียมตัวไงบ้างก่อนอื่นเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เราก็ ต้องมาโหลดลูกใส่มูลคลิปแบบนี้นะครับ ทีละนัดนะครับ ก็แมตช์นี้เป็นแมตช์ L3 ก็ใช้ลูกเยอะนะครับ ผมจะโหลดไปอยู่ประมาณ 600-800 นัดนะครับ ก็มันก็หลายพวงอยู่นะก็เราต้องทำแบบนี้ครับ จะไปโหลดหน้างานไม่ได้นะครับมันช้า แล้วก็ มันจะต้องมีวิธีการต่อจากนี้อีกนะครับ ผมก็เลยหลีกเลี่ยงการจะไปโหลดหน้างาน คือทำแบบนี้ทุกครั้ง ก่อนเตรียมตัวก่อนแข่งนะครับ แรกๆก็โหลดอย่างนี้สนุกนะครับ แต่พอช่วงหลังๆพอมันต้องโหลดเยอะๆจริงๆบ่อยๆ มันก็เริ่มน่าเบื่ออยู่นะครับ เนี่ยครับ หลังจากเราโหลดลูกใส่มูลคลิปเสร็จนะครับ ก็จะต้องมาปั่นโม่อย่างนี้ครับ วิธีการปั่นโม่เป็นการเช็คนะครับ ว่าลูกกระสุนเนี่ยเรียบร้อยไหม ลูกกระสุนเข้ามูลคลิปเรียบร้อยไหม มูลคลิปตัวนั้นเบี้ยวไหมนะครับ ต้องปั่นแบบนี้ทุกพวงนะครับ เราโหลดไปบางที 80 พวง 100 พวงก็ต้องปั่นอย่างนี้ ทุกพวงนะครับ ก่อนที่จะบรรจุลงกล่องเพื่อที่จะเอาไปแข่งนะครับ เทคนิคก็คือของผมใช้นิ้ว ดัน นกสับไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็เหนี่ยวไกนิดนึงเพื่อให้ตัว stop โม่ เขาหลุดนะครับ แล้วก็ปั่นอย่างนี้ครับ ถ้าปั่นไม่ผ่านก็ต้องแก้ไขก่อนครับ ก็เราก็บรรจุของลงกล่องนะครับ ผมก็จะจัดเงี้ยกล่องผมก็จะรกๆนะครับ แต่เครื่องไม้เครื่องมือเพียบพร้อมในการ ที่จะไปแข่งนะครับ ทั้งอุปกรณ์ซ่อมปืน อะไหล่จำเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยเรียงกระสุนนะครับ แว่นตา เอียมัฟ น้ำยาทามือนะครับ ผ้าไว้เช็ดเล็กๆน้อยๆทั่วไป แล้วก็ปืนนะครับ บรรจุลงกล่อง ปิดนะครับ เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ ก็ล็อกกุญแจด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เข็มขัดนะครับที่ผมใช้นะครับของ Double Alpha ครบเซตนะครับ มนลักลูกโม่ Revolver Love Love นะครับ นี่ครับ ของก็จะเอาไปก็ประมาณนั้นนะครับ เริ่มออกเดินทางครับ เริ่มออกเดินทางกันแล้วครับ อันนี้ผมก็ ถึงที่พักนะครับ ก็ แวะว่ายน้ำสักหน่อยกับเพื่อนๆพี่ๆเขานะครับ บรรยากาศสนามนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เช้าๆของวันแรกนะครับ อากาศดีนะวันนี้ ไม่มีแดดสักเท่าไหร่นะครับ ก็เตรียมตัวแล้วครับ ก็เจอกันเพื่อนๆพี่ๆก็ทักทายนะครับ อันนี้ผมเริ่ม stage 15 นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ นักกีฬาก็จะมาเตรียมตัวกันแต่เช้าเลยนะ เริ่ม stage แรกก็นอนเลยนะครับ นอนยิงนะครับ นอนยิง popper นะครับ 4 ตัว ลุกขึ้นมาแล้วก็ยิง กระดาษแล้วก็ยิงสวิงนะครับ เห็นพอดีซ้ำ แล้วก็มานี่ครับมิกกี้เมาส์นะครับ ของอันตรายเลยนะครับ นักกีฬาหลายๆคน ส่ายหัวนะครับ อันนี้ผมก็จั่วไปหลายนัดเลย
2054
มา stage ต่อไปนะครับ อันนี้ stage 16 นะครับ เริ่มแล้ว กดเน้นๆนะครับ ยิงตามแผนเลย อันนี้ แอบเดินเล็กๆน้อยๆนะครับ กินพื้นที่นะครับ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ลองทำดูนะครับ เมื่อกี้สวิงแน่เลย มันหลบอยู่ นะครับ ปุ๊บ แล้วก็จบที่ 4 นัดนี้ นะเนียนๆนะครับ อันนี้ ค่อยๆนะครับ เพิ่งเริ่มก็ค่อยๆยิงก่อน มา stage นี้นะครับ เจอสวิงเลย เขาให้เหยียบ activate นะครับ ซ้ายและขวานะเนี่ย เหยียบปั๊บ แล้วก็ยิง เทรดสวิง สวิงยิง2โบกนะครับ กลัวไม่อยู่
1778
1778 stage นี้นะครับ stage แบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ มันจริงมันต่อเนื่องดีนะครับ มีโหลด ติดขัดนิดนึงนะครับ งงครับงง มันหายไปไหนเป้าหนึ่ง ซึ่งจริงๆผมยิงไปแล้วนะครับ ยิงเพจจากฝั่ง จากช่องทางซ้ายนะ ผมคิดว่า ลืมเป้าไหน ซึ่งจริงๆช่องฝั่งซ้ายผมต้องยิงแค่5นัด ผมยิงเพจจากฝั่งนั้นมันก็เลยงงว่า เอ๊ะ มันหายไปไหน มาดูอันนี้กันต่อ นะลืมด้วยนะครับ จริงๆผมจะต้องเปลี่ยนในจังหวะที่วิ่งยาวนี่นะครับ แต่ผมดันถอยแล้วผมเปลี่ยนเลย นะครับ ก็มีผิดแผนนิดนึงก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ
1343
มา stage นี้นะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่า ผมจะได้แชมป์ stage นี้นะ ถ้าจำไม่ผิด นะ stage 14นะอันเนี้ย โอ้โห อันนี้ถือว่าพอใจนะครับยิงอย่างนี้
2156
มา stage นี้ stage นี้ผมชอบนะครับ วิ่งเยอะๆ วิ่งยาวๆ วิ่งไกลๆนะครับ ครับ ตามแผนนะครับ เป้งนะครับ เพจ แล้วก็มายิงฝั่งนี้5นัดนะ เป้ง เป๊ก ปั๊บ แล้วก็มายิงฝั่งนี้5นัด จังหวะนั้นเห็นว่ามันหลุดนะครับ 2-4 ก็เลยกดเพิ่มเข้าไป3นัด ได้ A เข้ามา มา stage นี้นะครับ รั่วอีก ลืมเหยียบ Activate นะครับ อยู่ตรงกลาง <laughs> ต้องวิ่งกลับมาเหยียบ เสียเวลาอีก กองเชียร์ข้างหลังนี่หิวหาวกันเลยนะครับ อันนี้ก็ลักไก่ล้างเลื่อนก็แอบมายิงตอนที่มันหยุดแล้วเลยนะครับ มันเห็นอยู่แค่ครึ่งเป้าก็ยังพอยิงได้ stage นี้ล้าวลานมากครับ กางเกงขาดเลย นะเกือบล้มครับ ต้องระวังนะครับ เนี่ยสิครับ เนี่ยเลยครับ เนี่ย กางเกงขาดจังหวะนี้เนี่ย หัวกางเกงขาด แล้วก็จั่วยับเลยนะ stage นี้ลึกเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกกระสุนหมดนะครับ ข้อเสียของลูกโม่คือลูกมันน้อยนี่แหละครับ กองเชียร์ข้างหลังนี่เสียงดังมาก <laughs> stage นี้ทำได้ดีอยู่นะครับ ผมชอบเลยนะครับ stage แนวๆแบบนี้ เป้าไกลก็เน้นๆหน่อยนะครับ เป้าไกลก็25 เมตรครับ นี่ จังหวะเป้าใกล้ๆเป้ากระดาษใกล้ๆล็อกข้อมือดีๆแล้วกดเลยครับ
Time 2323
stage นี้ก็เป็นอีก stage หนึ่งที่ลึกนะครับ พังนะครับ มือเดียวเน้นๆเลยนะครับ ยิงเป้าไกลเนี่ยผมยิงเน้นๆเลยนะ เนี่ยพอเปลี่ยนมาเนี่ย ยิงเป้าไกลนะครับประมาณ 25-30 เมตรนะครับ กดไป3นัดอยู่นัดเดียว งงตัวเองเหมือนกันนะครับ แต่มือเดียวเป้าใกล้ๆผมยิงอยู่หมดเลยนะครับ 2A ตลอด
Poster. Then clear time 2 6 2 8.
แต่นี้ก็มันนะครับ นี่ครับปึ๊บอยู่ด้วยนะครับ พยายามเดินกินพื้นที่ได้เล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ แต่นี้ผมชอบมากนะครับ เสียดายสวิงออกช้านิดนึงครับผมไปรอสวิงแทนที่จะไปพักเป้ากระดาษก่อนแล้วค่อยหันมาสวิงนะครับ
2155
ยิงผ่านช่องอีกแล้วนะครับ มันนะครับอันนี้ก็มันนะครับ เนี่ยเป้าติดประกันแล้วก็ยิงเน้นๆหน่อยนะครับไม่งั้นโดนประกันขึ้นมานี่งานงอกเลยนะครับ เป้าสวิงอยู่ไกลๆแล้วก็เน้นๆหน่อยนะครับ
2416.
2416.
เตทนี้ นั่งเราก็ลุกขึ้นมายิงนะครับก็พอได้นะครับ มันก็ stage สั้นๆอย่างนี้ก็ยิงประคองตัวเอาอย่างนี้ครับ ยิงประคองตัวเอาพยายามอย่าให้เสีย
เวลา1717
stage นี้ก็สนุกนะครับเนี่ย พยายามวิ่ง กด3นัด กด3อยู่2เองนะครับ ไปจั่ว popper อีก กดสวิงเน้นๆนะครับ สวิงติดประกันนี่อันตรายมากเลยครับ พยายามยิงกินพื้นที่ไปนะครับอันนี้มันต้องยิงฝากด้วยนะเพราะว่ากระสุนมันไม่พอนะแผนผม ก็เลยใช้วิธีการยิงแบบนี้นะครับ ครับ ข้างในเป็นสวิงมิกกี้เมาส์นะครับ ของน่ากลัวสำหรับนักกีฬาเลยครับ
258
แต่นี้ก็พอดูได้นะครับ ก็จั่วเพจซะยับเชีย เวลาก็ไหลไปนิดนึงนะครับ สวิงโลเลนะครับ ผมว่ายิงยากกว่ามิกกี้เมาส์อีก ผมตั้งชื่อให้มันสวิงโลเลนะ บางคนก็เรียกกระสือ
224
stage นี้สุดครับ มันครับ stage ยาว 32 นัดนะครับ อัดกันมันเลยนะครับ ทั้งอัดทั้งเน้นนะครับ stage นี้ใช้ทักษะทั้งยิงเร็วทั้งยิงประณีตนะครับ นี่ครับเป้าไกลก็อัดเลยนะครับ แล้วก็เนียนนะเห็นไหมครับจบเนียนๆเพราะว่ามันเป้าเยื้องไกลนะครับ
เวลา2673
แต่นี้มันนะครับ มันมาก
สองอะไรอะ
2673ครับ
2673
ก็จบแล้วนะครับ แมตช์นี้ก็ได้ที่ 4 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะทำคลิปมาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ